สวัสดีครับผมยูทาโตะวันนี้ก็มีเรื่องมาแจ้ง มีคนกล่าวหาผมว่าเล่นกับบอทใน TikTok อ่าที่ผมตัดบางส่วนลงไปใน TikTok เอามาดูนะว่าผมได้เล่นกับบอทจริงไหม นี่ผมโหลดทุกอย่างแล้วนี่ นี่ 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 ผมโหลดครบทุกอย่างแล้ว ยังจะข่าวยังจะกล่าวหาว่าผมเล่นกับบอทไหมถ้ามีกระตุกบ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าโทรศัพท์ผมมันก็เก่าแล้วโทษทีโทรศัพท์ผมมันแหลกมันเก่า เห็นไหมเมื่อกี้เห็นไหมมันไม่โหลด skin เลย แม้แต่ skin ธรรมดามันก็ยังไม่โหลดเลย จะได้รู้ว่าทำคลิปมันลำบากแค่ ไหน
Hostile hunter killer drone inbound.
กับโทรศัพท์เก่าๆเนี่ยเห็นไหมแม้แต่เมื่อกี้มันยังค้างเลย ตรงไหนที่มันค้างผมก็ตัดออก ถ้าไม่อย่างนั้นถ้าผมไม่ตัดออกแล้วคุณจะดูไหมล่ะ
Sentry gun ready for deployment. Airstrike is ready. Stealth chopper on standby.
ไม่ตัดอะไรทั้งสิ้นละนี่เหรอบอทคนน่ะหืมดูปืนมัน กูก็ไม่ไหวเหมือนกันละ ทำคลิปก็ลำบากอยู่แล้ว ไอสัตว์เวลาอัดคลิปมันก็จะชอบหลุด แล้วมากล่าวหาว่าบอท ควยเหอะ นี่มึงเห็นยัง มันใช่บอทไหม ควายเอ้ย เอาถ้ามึงจะไม่เชื่อเดี๋ยวเกมนึง เอาตัดไปเกมที่สองเลย นี่มึงดูนะ ในในนี้มันมี skin นะมึงลองไปดูในเกมว่ามันจะมี skin ไหม เข้าไปสิมึงช้าจังวะ นี่นะมึงดูนะ ไอสัตว์โหลดให้กูสิ
Defend the objectives. They have the bomb.
มึงดูว่ากระตุกแค่ไหนกูจะได้แต่ละคลิป นี่ กระตุกไอสัตว์
Enemy has dropped the bomb.
กูทำสี่ห้าคลิปแม่งหลุด หลายรอบมาก
Nice work. Get ready for the next round.
แล้วก็ต้องมาอัดคลิปใหม่ส่วนไฟล์เก่ามันเสียหายก็ลบทิ้งไป กูทำเป็นยี่สิบคลิปนุ่น
Defend the objective.
ไอสัตว์ได้แค่หกคลิป
The enemy has the bomb.
Enemy in sight.
Bomb spotted.
Enemy contact. Target down!
ดูไม่มี skin เลย
Nice work. Get ready for the next round.
มึงเชื่อกูยังล่ะทีนี้
Defend the objectives. They have the bomb.
กูได้เล่นกับบอทไหมล่ะทีนี้ แล้วคลิปนี้ที่กูทำนะกูอัดไปเกือบห้าคลิปแล้ว มั้ง
Enemy in sight. Target down.
แม่ง หลุดได้ชิบ
Reloading, cover me.
The bomb has been planted.
หาย
Enemy contact. Enemy contact. Changing mag, cover me.
เสียงรถอะไรช่างมันไม่ตัดออก
Target down. Changing mag, cover me.
ไอสัตว์กระตุก
Bomb defused.
เออ
Nice work. Get ready for the next round. Enemy has dropped the bomb. Destroy the objective. Bomb acquired.
เห็นไหมเมื่อกี้ มันโหลดแค่ skin ปืน มันไม่โหลด skin คนให้เลยอะไอสัตว์กระตุก เดี๋ยวมันก็โหลดอีก
Enemy in sight.
กูขี้เกียจอัด ละ
Enemy down. Reloading. Cover me.
วันนี้ห้าคลิปละไอสัตว์ออก ขี้เกียจเล่นแล้ว วันนี้ไม่มีอารมณ์เลย โอเค ทีนี้มึงเชื่อกูยังว่ากูไม่ได้เล่นกับบอทไอสัตว์จำใส่กะโหลกมึงไว้ อ่า ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้ามีคำหยาบคายที่ฟังแล้วไม่เข้าหูก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ พอดีผมโมโหจริงๆ กว่าจะได้แต่ละคลิปแล้วมาบอกว่าเล่นกับบอทใครจะคิดว่าผมงี่เง่าก็ตาม ผมไม่สนละ ขอบคุณที่รับชมครับ ถึงจะมีแค่การระบายอารมณ์ก็เถอะ